โคโค่แอนด์คอฟ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราถึงร้านแล้วนะคะ Coffee and Coff ค่ะ เข้ามาได้หมาไม่ดุแค่เห่าจ้า Welcome ค่ะ เขาจะมีป้ายเต็มเลย นี่ ทางไปบ้านแหลมสวนมะพร้าวนะคะ แล้วก็จดออเดอร์ตรงนี้นะคะ นี่
ที่เคยกินมัทฉะนมมะพร้าว
ที่เคยกิน ก็เป็นเขียนเลย
ตาตะลุ
มัทฉะนมมะพร้าว มัทฉะนมมะพร้าวหนึ่ง แล้วก็ มัทฉะมะพร้าวปั่นหนึ่ง บอกให้จดออเดอร์นะคะ แล้วก็เขียนชื่อชำระเงิน แล้วก็รอรับ มัทฉะ นมมะพร้าว ตอนแรกว่าจะกินมัทฉะน้ำมะพร้าวหนึ่ง
กี่แก้ว
ดีไหมระหว่าง
แล้วก็อะไรตะโหนดตะโหนดตะ
ระหว่างมัทฉะน้ำมะพร้าวกับมัทฉะมะพร้าวปั่นเอาไหน
นี่ไงมัทฉะนมมะพร้าวแล้ว
ก็มันปั่นไง เราเป็นสายมัทฉะนะคะ เราก็จะสั่งเป็นมัทฉะน้ำมะพร้าวอีกหนึ่งค่ะ ร้านน่ารักมาก ขนมเหรอ นี่ไง แต่น้ำมะพร้าวก็น่ากิน อันนี้ก็มีเค้กกะลานะคะ
อะไรอีก
โอเค จะมองไม่ค่อยเห็นนะ เหลือเค้กในตู้ ไม่เหลือ อันนี้นะคะ มองเห็นไหม มัทฉะมะพร้าวจะใช้อูจินะคะ ไม่ใส่น้ำตาลจ้า แล้วก็มัทฉะนมมะพร้าวดื่มง่าย หอม
แต่น้ำมะพร้าวมันผลิตเอาเองใช่ไหม
อ๋อ อ่ะ ได้มาแล้วครับ นี่มะพร้าวทั้งสวน เราจะนั่งกินในโซนไหน ไม่ไม่ตรงไปก่อน เราจะไปสวนมะพร้าวไหม
มา
เสียงอะไรเนาะ เสียงอะไรมองไหม น้องๆ สวนก็จะร่มรื่นนะคะ มีเปลยวนให้ด้วย เนี่ยเดินตรงไปก็ได้ วิวดีมากนะคะวิว ตรงนู้นดีกว่า
เยอะจัง
วิวดีมากทุกคน เราจะนั่งในที่ที่ร่มรื่น ตรงนี้ดีกว่าร่มกว่า
ดีกว่าก็
โคโค่ อ่าเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟแล้วจ้า โอเค
ไม่
เป็นไง
มาก
กันค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็น กินแล้วค่ะ อันนี้ทำมาจาก ฉี่กระรอก
ฉีกข้างนอกที่ไหน
<laughs> อันนั้นคืออะไรจ๊ะ นมเหรอ เป็นไง ปีกวิเวกไหม เขาบอกว่าร้านนี้มาจากร้าน ปีกวิเวกนะคะ อันนี้วุ้นเยอะไปหน่อย
นั่นน่ะ อันนั้นอร่อย
ต่อไปนะคะ เป็นเมนู อันนี้กินแล้วเหรอ
นะ
อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ไม่ผสมน้ำตาล
อืม มีผสมนม
เขาบอกว่าไม่ผสมน้ำตาล
อืม
อืม น้ำมะพร้าวอันนี้คือ ขวดละยี่สิบบาทนะคะ ไม่ใส่ ไม่ใส่สารเคมีในต้นมะพร้าวเนาะ เพราะว่าใช้ฉี่กระรอก ในการบำรุงปุ๋ย โอเค Mission complete นะคะ จะไปพักผ่อน นี่ก็รสชาติกินง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าเหมือนร้านเดิมที่เคยไปกินที่หัวหินไหม
ชะอำ
เออ ชะอำไหม ยังนะคะ
ยัง
เพราะว่าร้านนั้นได้ปิดตัวลงไปแล้ว เราก็เลยมาร้านนี้เนาะ มันจะมีวุ้นอะที่ไม่เหมือนเดิม แล้วก็ ชามันจืดไปนิดหนึ่ง อืม อันนั้นอะหอมกลิ่นชาขึ้นมาเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไม่ผสมน้ำตาล มันก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ไปค่ะ อ่ะ ถือ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไป ได้ไหม อันนั้นก็จะเป็นลานพักผ่อนนะคะ นี่ที่เราถ่ายเมื่อกี้นะ ลานพักผ่อน แล้วก็จะมีเกวียนนะคะ อะแดปเอา มะพร้าวน้ำหอม นี่ ตรงนี้สะพานเดินไปได้ เดินไปถ่ายรูปสวยๆวิวดีมากแม่ Say hi ไป คนร้อน อันนี้คือตากล้องของเรานะคะ ผู้ทุ่มเท ขอบคุณ ตากล้องของเรา
อ๋อเสื้อร้อนมากเลย
ไงหลังไหมอันตรายจะตายมีปลาด้วย Coco and Coff.
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา